สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่รถนะครับ ผมมา รถดูรถแป๊บหนึ่ง นี่นะครับพ่อขึ้นส้มโอมาจากที่ไหนนะครับพ่อ เวียงแก่นนะครับพ่อขึ้นส้มโอมาจากเวียงแก่นนะพรุ่งนี้เออคืนนี้พ่อจะเดินทางไปลงที่ประจวบนะใครเจอก็ทักได้นะเดี๋ยวผมจะลงคลิปคืนนี้เลยว่าอันนี้ ไม่ใช่คลิปยาวนะครับนี่ พ่อกำลัง หาส้มโอไปกินสักลูกสองลูกนี่นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะขยันทำคลิปลงบ่อยๆนะครับทุกคนรอติดตามนะครับแล้วก็เรื่องของแต่งรถนะครับเดี๋ยวให้พ่อล้างรถก่อนแล้วก็ รอวันไหนผมหยุดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับผมสัญญาว่าผมพลาดมาตั้งหลายเดือนแล้วผมลืมดูนะครับมัวแต่ติดเรียนนะครับช่วงนี้ติดเรียนนี่ครับ พ่อก็แต่งไปหลายอย่างแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมไปรีวิวให้เดี๋ยวไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับทุกสำคัญนะครับทุกคนคือเปอร์เซ็นต์ในการดูมันเยอะนะครับแต่ว่าคนติดตามเนี่ยคือน้อยมากนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ